ศรัทธาวาจาสิทธิ์สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเหรียญบาทรัชกาลที่ห้าที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อโอภาสี เป็นที่หลายคนสงสัยในกุฏิหลวงพ่อโอภาสีมีพระบรมฉายาลักษณ์หรือพระบรมรูป ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าอยู่มากมายแทบจะทุกพระอิริยาบถก็ว่าได้เป็นเรื่องที่หลายๆคนคิดไม่ออกว่าเพราะอะไรในกุฏิหลวงพ่อโอภาสี มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านั้นบางคนพยายามแปลปริศนาในทำนองที่ว่า หลวงพ่ออาจมีความผูกพันหรือปลาบปลื้มในพระจริยวัตรอันงดงามของรัชกาลที่ห้าเป็นพิเศษก็ว่าได้คราวหนึ่งหลวงพ่อโอภาสีได้เดินทางไปเยี่ยมเยือนถิ่นเกิดของท่านพบปะพี่น้องชาวบ้านปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชตามที่ท่านตั้งใจไว้ในตู้รถไฟพิเศษที่คณะศิษย์เหมาเอาไว้ให้ท่านนั้นผู้คนที่จำหลวงพ่อโอภาสีได้ ก็ต่างเข้ามานมัสการขอของดีจากหลวงพ่อกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวหลวงพ่อโอภาสีได้ล้วงลงไปในย่ามแล้วหยิบเหรียญบาทสมัยรัชกาลที่ห้าออกมาแจกจ่ายไปเรื่อยๆศิษย์ต่างก็ใจคอไม่ดีและกลัวว่าหลวงพ่อจะมีเงินแจกไม่พอกับคนที่มาขอ เนื่องจากหลวงพ่อไม่เคยให้ศิษย์คนไหนไปหาเหรียญนั้นมาแม้แต่เหรียญเดียว และไม่มีใครทราบว่าหลวงพ่อเอาเหรียญบาทรอห้า ซึ่งเป็นของแท้ของเก่าๆจริงๆว่ามาจากไหน แต่กลับปรากฏว่าหลวงพ่อโอภาสีควักเงินเหรียญบาทรอห้าออกมาจากย่ามแจกจ่ายต่อเนื่องไม่ขาดสาย จนถึงปลายทางจังหวัดนครศรีธรรมราช มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงพ่อโอภาสีมากมาย อีกทั้งยังมีเรื่องแปลกประหลาดอัศจรรย์เล่าว่า เคยมีสุภาพสตรีสูงอายุท่านหนึ่งมีความศรัทธาต่อหลวงพ่อโอภาสีมาก ถึงกับปรารภกับญาติพี่น้องที่บ้านว่า อยากได้เส้นผมของท่านหลวงพ่อไว้บูชา ครั้นต่อมาสุภาพสตรีท่านนั้นไปนมัสการหลวงพ่อโอภาสีก้มกราบลงยังไม่ทันจะกล่าวอะไร หลวงพ่อก็ยกมือจับเส้นผมของท่านพร้อมกับบอกว่าผมของอาตมาสั้นออกอย่างนี้จะตัดให้โยมได้อย่างไร สุภาพสตรีท่านนั้น ถึงกับนั่งตะลึงพูดไม่ออก ครั้งหนึ่ง มีสุภาพสตรีผู้สูงด้วยอำนาจวาสนาท่านหนึ่ง พาบริวารไปนมัสการหลวงพ่อที่สวนส้มบางมด ได้สนทนาปราศัยกับหลวงพ่อเป็นอันดี ชั่วครู่ หลวงพ่อเหลือบไปเห็นแหวนเพชรในนิ้วมือของสุภาพสตรีท่านนั้นเปล่งประกายสุกสกาวจึงถามว่าถ้าอาตมาจะขอแหวนวงนี้จากคุณโยมจะเสียดายไหม สุภาพสตรีท่านนั้นถอดแหวนออกจากนิ้วมือประเคนท่านแทนคำตอบทันที ท่ามกลางความชื่นชมของบริวารหลวงพ่อรับไว้หยิบพลิกดูไปมาหันไปหยิบค้อนที่อยู่ข้างหลังวางแหวนเพชรที่ไม่รู้ว่ากี่กะรัตแล้วตอกด้วยค้อนทันที สุภาพสตรีท่านนั้นหมดกำลังใจจะสนทนาต่อก็นมัสการลากลับไม่เหลียวหลัง ปรากฏว่าเย็นวันนั้น หลังจากที่อาบน้ำชำระร่างกายเรียบร้อยแล้วเปิดโถแป้งออกมาตั้งใจจะหยิบแป้งขึ้นมาทา กลับเห็นแหวนเพชรวงที่หลวงพ่อโอภาสีทุบแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆวางอยู่ในนั้นเป็นแหวนวงสมบูรณ์เหมือนเดิมไม่ผิดเพี้ยน หลวงพ่อโอภาสีเป็นศิษย์เอกรูปหนึ่งของหลวงพ่อกบวัดเขาศิลากาจังหวัดลพบุรีซึ่งสำเร็จทางเตโชกสิณมีนามเดิมว่าชวนเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช บุตรของนายมิตรนางล้วนนามสกุลมลิวัน อายุได้ห้าขวบบิดามารดานำตัวไปฝากกับพระอาจารย์ณสำนักวัดใต้ เพื่อที่จะได้เล่าเรียนหนังสือก่อนจะนำไปฝากบวชเป็นสามเณรณสำนักวัดโพโดยมีท่านอาจารย์ที่วัดนี้เป็นพระอุปัชฌาย์มหาชวนซึ่งต่อมาได้เรียกตัวเองว่าโอภาสีโดยบอกว่า มหาชวนได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วที่อยู่นี้คือโอภาสีหลังจากนั้นหลวงพ่อโอภาสีได้ไปอาศัยลานดินว่างในสวนส้มที่ตำบลบางมดเป็นที่ปักกลด โดยออกบิณฑบาตและบูชาไฟมีผู้คนที่เคยไปนมัสการท่านที่วัดบวรนิเวศวิหารติดตามมาคอยอุปถาก ต่อมาเจ้าของสวนได้ถวายที่โดยรอบสถานที่ที่ท่านปักกลดทำเป็นสำนักสงฆ์ซึ่งปัจจุบันได้ยกฐานะเป็นวัดโอภาสีจนถึงทุกวันนี้ ตอนนั้นชาวสวนแบ่งออกเป็นสองพวกพวกหนึ่งบอกว่าท่านโอภาสีทำให้สวนของพวกเขาอยู่ในอันตรายกองไฟที่หลวงพ่อโอภาสีเผา ลุกลามไหม้สวนจนวอดวายเป็นขนาดขนาด นายตีอันธพาลรับจ้าง เป็นรายแรกที่มาลองดีกับหลวงพ่อโอภาสี นายตีเล่าว่า ได้รับค่าจ้างจากเจ้าของสวนที่ไม่พอใจหลวงพ่อโอภาสี ว่าจ้างให้ทำอย่างไรก็ได้เพื่อให้หลวงพ่อโอภาสีถอดกลดออกไปจากพื้นที่เสียคืนแรก นายตีได้เก็บหินขนาดเหมาะมือใส่ถุงปุ๋ยแอบซ่อนไว้ ไม่ไกลจากกลดที่หลวงพ่อปักไว้ พอได้โอกาสเหมาะหลวงพ่อโอภาสีอยู่เพียงลำพัง ก็ใช้หินขว้างป่ากลดของหลวงพ่อถูกบ้างไม่ถูกบ้างก้อนที่ถูกหลวงพ่อโอภาสีก็ปรากฏสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นแก่ตาตนคือพอก้อนหินกระทบหลังคากลดก็เกิดกระเด็นกลับมาอย่างแรงทีแรกก็เฉียดตัวนายตีนายตีจึงคำรามในใจว่าแน่นักเหรอคราวนี้แหละ จะเขวี้ยงให้ผ่านประตูกลดที่ปักไว้ให้ถูกตัวหลวงพ่อเลยทีเดียวให้มันรู้กันไปว่าจะแน่สักแค่ไหน พอผมขว้างก้อนหินเข้าไปตรงที่ผมกะไว้ก้อนหินก็กระเด็นย้อนกลับมาด้านบนหล่นลงมากลางกระบาลผมพอดี หัวแตกเลือดไหล จนผมต้องวิ่งเข้าโรงพยาบาลให้หมอเย็บถึงสิบเข็มและไม่กล้าไปรบกวนหลวงพ่อได้อีก พอแผลหายผมจึงไปกราบเท้าท่านไปสารภาพให้ท่านอโหสิกรรมให้แก่ผมอาตมาไม่คิดร้ายใคร ไม่พยาบาทใคร กรรมของโยมต่างหากที่มันย้อนกลับไปทำร้ายโยม ทางด้านในโสมผู้ว่าจ้างในตีให้เอาก้อนหินไปเขวี้ยงใส่กลดหลวงพ่อโอภาสีนั้นจึงเกิดความเครียดแค้นที่นายตีที่ว่าจ้างกลับกลายเป็นลูกศิษย์อุปถากหลวงพ่อแทน คืนนั้นกินเหล้าย้อมใจจนได้ที่แล้วเอาปืนพกเหน็บเอวแอบเข้ามาใกล้ๆกับกลดหลวงพ่อโอภาสีชักปืนขึ้นมาหันกระบอกปืนขึ้นฟ้าแล้วตะโกนร้องว่า ไปให้พ้นเว้ยไปเผาของที่อื่นหากยังอยู่ที่นี่ ชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน จากนั้นก็รัวกระสุนเข้าใส่กลดจนหมดลูกโม่ สะใจแล้วก็เดินกลับบ้าน นายโสมเล่าว่า เช้ามืดวันรุ่งขึ้นมีตำรวจจากกองปราบปรามมาล้อมบ้านผม เอาหมายจับมาค้นด้วยมาค้นบ้านและยึดปืนที่ผมเอาไปยิงหลวงพ่อโอภาสีเมื่อคืนก่อน โดยระบุว่า จะเอาไปตรวจพิสูจน์ว่าเป็นปืนกระบอกเดียวกันกับที่ก่อคดีนายสุชายเจ้าของสวนย่านเดียวกันกับผมหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้เป็นคนทำกว่าเรื่องจะเรียบร้อยนายโสมต้องถูกนำตัวไปสอบสวนแล้วสอบสวนอีก เสียเงินเสียทองจ้างทนายมาสู้ความ จนหมดเงินไปมากมาย ที่สุดก็ต้องมากราบหลวงพ่อโอภาสีเพื่อขอขมาให้ท่านช่วยโดยสารภาพผิดว่าเคยเอาปืนมายิงขู่หลวงพ่อตอนกลางคืน หลวงพ่อโอภาสีท่านก็อโหสิกรรมและพรมน้ำมนต์ให้ ในที่สุดนายโสมก็พ้นผิดและได้กลายมาเป็นศิษย์ของหลวงพ่อโอภาสีเช่นกัน ย้อนรอยอภินิหารหลวงพ่อโอภาสี นายสมานได้เล่าถึงอภินิหารหลวงพ่อโอภาสีว่า ได้นมัสการหลวงพ่อโอภาสีและหลวงพ่อก็ได้ลงธนบัตรเป็นขวัญถุงชนิดใบละหนึ่งร้อยบาทหลังจากหลวงพ่อลงให้เรียบร้อยจึงเอากลับมาที่ร้านขายอาหารกะว่าจะเอาไปใส่กรอบพอดีญาติเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกากลับมาเยี่ยมบ้านได้คุยกันกับญาตินายสมานบอกว่าจะกลับไปเปิดร้านอาหารที่ลอสแอนเจลิสอยากได้ธนบัตรเป็นขวัญถุงไปไว้ร้านสักใบนายสมานจึงเอาธนบัตรขวัญถุงที่หลวงพ่อโอภาสีลงให้ มอบให้กับญาติไปใส่กรอบติดร้านขายอาหารโดยคิดว่าเดี๋ยวตนไปหาหลวงพ่อให้ทำให้ใหม่ก็ได้ หลังจากนั้นนายสมานก็นำธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาทใบใหม่ไปให้หลวงพ่อโอภาสีลงให้ แต่ใบที่ท่านส่งกลับมาให้ ปรากฏว่าเป็นธนบัตรขวัญถุงใบที่ตนได้ให้ญาติเอาไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วเป็นใบเดียวกันแน่นอนเพราะตนเองจำหมวดเลขได้แม่นยำ แล้วหลวงพ่อโอภาสีก็พูดขึ้นว่า น่าจะเก็บไว้ให้ดีเป็นของเฉพาะตัว กลับให้ท่านบินไปสหรัฐอเมริกา ท่านเลยกลับมายังเมืองไทย ใบใหม่ที่เอามา จะลงให้แล้วส่งไปที่อเมริกาเองไม่ต้องเป็นห่วง หลายเดือนต่อมามีจดหมายจากญาติที่สหรัฐอเมริกา มาถึงนายสมาน ใจความข้างในจดหมายมีอยู่ว่า อยู่ดีๆธนบัตรขวัญถุงที่ให้มา และเราใส่กรอบผนึกแขวนไว้ที่ฝาผนังใกล้กับโต๊ะแคชเชียร์ ก็หายไปเหลือแต่กรอบเปล่าๆโดยไม่รู้หายไปไหนได้อย่างไร แต่แล้ววันหนึ่งเราก็แทบไม่เชื่อสายตา ในกรอบมีธนบัตรขวัญถุงอยู่ภายในเป็นใบละหนึ่งร้อยบาท แต่หมวดเลขผิดกันกับของเก่า หากเรามีเวลากลับเมืองไทยช่วยพาเราไปหาพระอาจารย์ของนายด้วย อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ของหลวงพ่อยังมีอีกมากมาย โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นกับนายกวย ชายชาวจีน ซึ่งเช่าที่ดินทำสวนผักในบริเวณนั้น เห็นว่าสำนักสงฆ์ของหลวงพ่อโอภาสี มีข้าวของมากมาย น้ำมันก๊าซน้ำมันมะพร้าว น้ำมันบัวเครื่องใช้สอยวางไว้มากมาย นายกวยเลยถือวิสาสะหยิบมาเอาไปใช้ ตอนแรก ก็แค่เอาขวดมากรอกน้ำมันก๊าซ เมื่อเห็นว่าหลวงพ่อโอภาสีไม่ว่าอะไร ก็เลยหิ้วไปเป็นปิ๊บ ต่อมาเมื่ออยากได้อะไรก็มาหยิบฉวยเอาไปตามใจชอบ ผู้ดูแลสำนักสงฆ์จึงไปกราบเรียนหลวงพ่อโอภาสีเรื่องที่นายกวยมาหยิบของไปตามอำเภอใจ หลวงพ่อโอภาสีจึงพูดกับผู้ดูแลสำนักสงฆ์ว่า ไอ้คนบ้า หากอยากได้อะไรมาขอ มีหรือจะไม่ให้ ก็ของพวกนี้เขาเอามาถวาย เอาเผาทิ้งยังทำได้เลย แล้วคนเอามาขอไปกินไปใช้ ใครจะปฏิเสธไอ้คนนี้มันทำบ้าๆ หลังจากหลวงพ่อโอภาสีพูดว่า ไอ้คนบ้าได้เพียงไม่กี่วัน นายกวยก็กลายเป็นคนบ้า ร้องเล่นเต้นงิ้วไปตามเรื่อง การงานไม่ทำ วิ่งไปร้องเพลงไป ญาติพาไปปากคลองสานก็รักษาไม่หาย กลับเป็นหนักขึ้นอีก จนมีชาวจีนที่เป็นศิษย์ของหลวงพ่อโอภาสีไปบอกว่า อาจจะเป็นเพราะนายกวยไปลักขโมยของของสำนักสงฆ์ เลยเป็นบ้า จึงช่วยกันมัดตัวนำไปหาหลวงพ่อโอภาสี พอไปถึงหลวงพ่อก็พูดว่า อ๋อ นี่หรือที่ชอบมาลักของขโมยของในสำนักสงฆ์ ของดีๆ ทำไมจะไม่ให้ นี่คงบ้าบ้าบอบอ ใช้กรรมไปพอสมควรแล้วนี่ ทีหลังอยากได้อะไรก็มาขอดีๆ หายได้แล้ว ไม่ได้บ้าอะไรนี่นา เป็นคนดีๆแท้ๆ จะบ้าได้อย่างไรกัน สิ้นคำหลวงพ่อนายกวยก็ได้สติกลับมาเป็นนายกวยคนเดิม ทำหน้าตางงงวยถามว่าตนมาอยู่ที่สำนักสงฆ์ได้อย่างไร พอรู้เรื่องละเอียดก็เข้ามากราบขอโทษ ขอขมาหลวงพ่อโอภาสี และหลวงพ่อก็ได้ให้น้ำมันก๊าซกับน้ำมันบัวแก่นายกวยอย่างละหนึ่งปี๊บ